สวัสดีพี่วิ่งเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สี่ร้อยสิบสี่นะครับ สี่หนึ่งสี่นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ อี พี นี้รายการละสองร้อยบาทนะครับ รายการละสองร้อยบาทครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ ยันคมชัดนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติหมายเลขหนึ่งนะครับ หน้าตาติดชัดนะครับ ต่อไปหมายเลขสองนะครับ เป็นพระวัดเกตชัยโยนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ทวดเนื้อเมฆพัดหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าปลดหนี้นะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นเหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยสภาพใช้นะครับ วัดดอนไร่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลข เจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเครื่องรางเลี่ยมเก่านะครับเนี่ย เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้ไหมนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะเป็นชินราชนะครับเนื้อทองผสมนะครับ ชินราชเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคำวัดโพเตี้ยนะครับกำแพงเพชรนะครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อคำวัดโพเตี้ยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีแต่งตะไบนะครับด้านหลังเป็นยันนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงนะครับหลวงปู่ดูนะครับ หลังยันนะครับ หมายเลขสิบสองเป็นสมเด็จหลวงปู่ดูนะครับ สิบสามนะครับ เป็นพระชัยพระครูสอนวัดมักกะสันนะครับเป็นพระชัยสองหน้านะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับ เป็น พระชัยนะครับหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึงนะครับสองสี่กว่าครับโคราชนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับ มียาขัดนะครับแดงตามซอกนะครับ พ่อเปลี่ยนวัดบึงนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับสภาพหิ้งเลยนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคเนื้อว่านนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สิบแปดนะเป็นมเหสวนเนื้อชินนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ธิราชนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ธิราชจังหวัดอยุธยานะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบนะเป็นปกโพหลวงพ่อกวยนะครับปีสามเก้านะครับ ยี่สิบเอ็ดนะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงนะครับ พัทลุงนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วปีสิบสองเป็นรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วปีสิบสองนะครับ ยี่สิบสามนะครับ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับหลังยันนะครับ ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นปิดตาหลังแบบนะครับ ยี่สิบหกนะครับ เป็นหลวงพ่อนกนะครับวัดเขาบางเหยนะครับ ปี สามห้านะครับสามสี่สามห้านะครับเนี่ยปิดตารุ่นแรกหลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อโพนะครับวัดวังหมาเน่านะครับรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าจังหวัดพิจิตรนะครับ ยี่สิบแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อทบนะครับ ชนแดนนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์รอเก้าเนื้อปากก้านะครับซองเดิมนะครับปีสามเก้านะครับ นั่งบัลลังก์นะครับสวยเลยนะครับปากก้านะครับ สามสิบนะเป็นเหรียญ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับ อันปากก้าเหมือนกันนะครับในอันปากก้าซองเดิมเลยนะครับ หลังพอปลอนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับส่วน อี พี นี้ขอจบไว้ก่อนครับสวัสดีครับ